สวัสดีทุกท่านครับผมแนวบ้านสวนมาอีกแล้วท่านผู้ชมมาพร้อมราคาถูกๆราคาเร้าใจเนี่ยนะครับที่เห็นเป็นร้านกาแฟนะท่านผู้ชมเจ้าของทรัพย์เปิดเป็นร้านกาแฟแล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดนะครับสามไร่สองร้อยยี่สิบสามตารางวาส่วนราคานั้นเดิมตั้งไว้ที่สามล้านห้าก็ปรับลงมาเหลือเพียงแค่สามล้านถ้วนนะครับแล้วก็ฟรีโอนท่านผู้ชม ภายในแปลงนั้นประกอบไปด้วยบ้านสองหลังที่เห็นเป็นบ้านหลังสีขาวอายุเพียงแค่ห้าปีนะครับสวยๆหลังใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะครับแล้วก็ภายในประกอบไปด้วยสามนอนสองน้ำหนึ่งครัวครับผมเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดคุดแดงสองใบครับผมเนี่ยนะครับภายในบ้านสวยๆท่านผู้ชมกระเบื้องเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับนี่นะอ่าสำหรับก่อนหน้านี้คุณลูกค้าเนี่ยโทรมาหาผมเนี่ยต้องการใช้ชีวิตในยามเกษียณเนี่ยบ้านหลังนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับส่วนหลังถัดมาหลังที่เห็นเป็นบ้านหลังเล็กนะครับประกอบไปด้วยสองนอนหนึ่งน้ำและหนึ่งครัวอายุบ้านหลังเล็กเนี่ยสิบสองปีท่านผู้ชม เนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อที่จอดรถนะครับข้างบ้านนั้นจะมีที่จอดรถใต้ชายคาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถจอดได้สามคันครับผมแล้วก็ภายในแปลงนั้นประกอบไปด้วยนะครับบ้านสองหลังมีสระน้ำหนึ่งสระนะครับแล้วก็มีผลไม้นานาชนิดนะครับส่วนการชมทรัพย์นั้นแจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลวอแก้วอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับผม สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ ครับผม